คอยนั่งยาวเด้อ ใน The Lord of the Rings The Rings of Power ซีซั่น 2 ตอนที่ 2 หลังจากที่ภูเขาไฟมอร์ดอร์ปะทุขึ้นมา ความชั่วร้ายอะไรบางอย่างก็แผ่ขยายจนมาถึงคาซาดูม นครเมืองแห่งเมืองคนแคะ แผ่นดินไหวเกิดขึ้น หินถล่มลงมาทับจนปิดแสงสว่างที่เข้ามายังเมือง ส่วนทางด้านกาลาเดียว พลังของแหวนก็ทำให้กาลาเดียวมองเห็นคิริบินบอกำลังจะตาย ส่วนคิงกาลัดก็กำลังเตรียมกองทัพเพื่อที่จะเข้าโจมตีกองทัพออกของอาดากาลาเดียวเป็นห่วงคิริบินบอเซารอนคงมุ่งหมายคิริบินบอแน่ๆคิริบินบอเท่านั้นถึงจะช่วยเซารอนสร้างแหวนขึ้นมาได้ แต่ตอนนี้คิงกาลัดไม่ได้เป็นห่วงเซารอนเลย เซารอนตัวคนเดียว กองทัพก็ไม่มี เซารอนหมดพิษสงไปแล้วแต่ทว่ากาลาเดียวกลับคิดอีกแบบ เซารอนไม่ได้คิดยึดมิดเดิลเอิร์ธด้วยกองทัพ เขาจะใช้อำนาจแห่งแหวนพลัง ครอบงำและชักจูง นั่นคือการยึดมิดเดิลเอิร์ธแบบใหม่ของเซารอน กาลาเดียวก็เลยขอคิงกาลัดเธอจะไปคุ้มครองคิริบินบอคิงกาลัดก็บอกว่าไม่ได้ เซารอนเป็นจอมลวง ใครเคยเชื่อเซารอนแล้วก็จะโดนเซารอนลวงอีก กาลาเดียวเคยไว้ใจเซารอน กาลาเดียวจะโดนเซารอนลวงใจอีกครั้ง กาลาเดียวก็เลยเสนอ ในเมื่อเซารอนรู้ใจเธอ เธอก็รู้ใจเซารอนเช่นกัน ซึ่งมันอาจจะเป็นประโยชน์ ดังนั้นงานนี้ เธอจะไม่ไปคนเดียว ส่วนด้านเมืองเอลิกิออน ลอร์ดคิริบินบอก็ไม่ยอมให้เซารอนเข้าพบ เซารอนก็ทำไปตีหน้ายิ้ม บอกว่าไม่เป็นไร เขาจะรอจนคิริบินบอให้เข้าพบเอง พร้อมกับเซารอนยังแซงทำให้คนอื่นได้รู้ว่า ตอนนี้เขากำลังบาดเจ็บ เพื่อเรื่องนี้จะไปถึงหูของคิริบินบอ คิริบินบออาจจะยอมใจอ่อน ยอมให้เซารอนเข้าพบก็ได้ แต่ถึงอย่างนั้นคิริบินบอก็ไม่ยอมขอพบเซารอน คิริบินบอเคยสัญญากับกาลาเดียวแล้ว เขาจะไม่พบกับฮาวบัน หรือว่านั่นก็คือเซารอนอีก ส่วนทหารเอลที่คิงกาลาดส่งมาเตือนคิริบินบอว่าฮาวบันคือเซารอน ก็โดนฆ่าตายกลางป่า โดยไม่รู้ว่าฝีมือของใคร ส่วนทางด้านเอลรอน กาลาเดียวก็ได้มาพูดเกลี้ยกล่อมเอลรอน เพื่อให้เขาเดินทางไปกับเธอด้วย กาลาเดียวต้องการไปปกป้องคิริบินบอจากเงื้อมือของเซารอน แต่ถ้าว่าเอลรอนเขาก็ไม่ยอมไป เอลรอนก็กล่าวว่ากาลาเดียวสวมแหวนของเซารอนไปแล้ว มันก็เหมือนกับกาลาเดียวสมรู้ร่วมคิดกับเซารอน ต่อจากนั้นเอลรอนก็ได้มาคุยกับเคียดัน เคียดันก็เลยแสดงพลังของแหวนให้เอลรอนได้เห็น พลังของแหวนสามารถดึงดูดจิตใจให้ปลาที่อยู่ในน้ำกระโดดขึ้นมาบนบก และเคียดันก็พูดให้เอลรอนได้คิดว่า เอลรอนท่านคิดถูกแล้ว ที่จะทำลายแหวนมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ท่านเป็นคนดี แต่ข้าอยากจะให้ท่านคิดอีกแบบ แหวนในตอนนี้มันไม่ได้อยู่ในเงื้อมือของเซารอน แต่มันอยู่กับเพื่อนของท่านยังไงล่ะ มันอยู่กับพวกเราชาวเอล หากพวกเรารู้จักใช้อำนาจของมันมันจะเป็นประโยชน์ แต่หากวันใดเกิดความเลวร้ายขึ้นกับแหวน วันนั้นก็จะมีท่านยังไงล่ะเอลรอน ท่านจะดูแลผู้ใส่แหวน ท่านจะต้องประคับประคองพวกเราให้ไปในทางที่ถูกต้อง ส่วนทางด้านคารัตกาย อาณาจักรรูนตะวันตกก็ได้ปรากฏพ่อมดคนหนึ่งเขาเป็นจอมบงการและเป็นคนสั่งการพวกปีกขาวสามมนุษย์ประหลาดที่เคยไปเล่นงานโนริกับชายแก่ใน The Rings of Power ภาคหนึ่งนะครับเพื่อนๆย้อนกลับไปดูได้ผมทำสรุปเอาไว้แล้ว พ่อมดคนนี้ส่งสายสืบออกไปเขารู้ทั้งเรื่องของเซารอนรู้ทั้งเรื่องของโนริและชายแก่ว่ากำลังจะเดินทางไปที่ไหนก็ได้สั่งพวกมือสังหารหน้ากากออกตามล่าโนริและชายแก่แต่ด้วยทักษะการพรางตัวของเผ่าฮาฟุตโนริและชายแก่จึงรอดเงื้อมือของพวกมือสังหารของพ่อมดได้แต่พวกเขาทั้งสามก็ยังเดินอยู่ในทะเลทรายต่อไปพวกเขาขาดน้ำเดินต่อไปไม่ไหว ชายแก่ลากโนริและป๊อปปี้บ้างโนริและป๊อปปี้ก็ลากชายแก่บ้างจนพวกเขาเดินทางมาถึงบ่อน้ำบาดาลที่อยู่ในทะเลทรายป๊อปปี้รีบไปตักน้ำทันทีทุกคนรีบดื่มน้ำแต่ว่าบ่อน้ำนี้มันมีระฆังเสียงระฆังดังจนทำให้พวกมือสังหารหน้ากากตามมาได้พวกมันจะฆ่าโนริทันใดนั้นชายแก่ก็เห็นไม้เท้าวางอยู่ใกล้ๆก็บอกว่าเขาเคยเห็นไม้เท้าอันนี้อยู่ในความฝันพอชายแก่ถือไม้เท้าและร่ายเวทมนต์บัดนั้นก็เกิดลมพายุขึ้นจากลมพายุเล็กๆกลายไปเป็นพายุทะเลทรายขนาดใหญ่มันพัดทุกสิ่งทุกอย่างพวกมือสังหารถูกพัดลอยหายไปหรือแม้แต่โนริกับป๊อปปี้พวกเขาทั้งคู่ก็โดนพายุซัดหายไปเช่นเดียวกัน ชายแก่พยายามช่วยโนริและป๊อปปี้แล้วแต่ทว่าก็ไม่สำเร็จเพราะโนริกับป๊อปปี้ถูกพายุซัดหายไปไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน ส่วนทางด้านคาสดูมนครเมืองแห่งเมืองคนแคะดิซาเมียของดูลินเธอก็ได้ร้องเพลงขับกล่อมพูดจากับก้อนหินว่าพวกเราคนแคะควรขุดเหมืองไปทิศทางไหนมันถึงจะปลอดภัยแต่ว่าก้อนหินก็ไม่ยอมพูดกับเธอเลย ดิซาเลยไปคุยกับราชาและเธอก็ไปคุยกับดูลินสามีของตัวเองว่าภัยร้ายกำลังจะมาพวกเราทำตัวไม่ดีหินก็เลยไม่พูดจากับเราพวกเราต้องเริ่มใหม่คิดใหม่เริ่มจากดูลินไปขอโทษราชาพ่อของตัวเองเสียก่อนสองพ่อลูกช่วยกันมันน่าจะดีกับคนแคระทั้งหมดที่อยู่ในคาซาดูม ส่วนทางด้านคิริบินบอเขาก็ไม่ยอมพบเซารอนสักทีจนกระทั่งวันนี้มันแปลกๆฝนตกลงมาและด้วยความสงสารคิริบินบอก็เลยไปหาฮาวบันหรือว่าเซารอนด้วยตัวของเขาเอง เพื่อบอกฮาวบันว่ากลับไปเถอะเขาคุยกับฮาวบันไม่ได้อีกแล้วเพราะสัญญากับท่านหญิงกาลาเดียวเอาไว้ว่าเขาจะไม่พบกับฮาวบันอีกเซารอนก็เลยเริ่มพูดจาเกลี้ยกล่อมคิริบินบอและเขาก็พูดถึงแหวนที่คิริบินบอเป็นคนสร้างคนสร้างไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้เป็นคนสร้าง พอเซารอนจะกลับเท่านั้นคิริบินบอก็เลยเรียกตัวเซารอนเอาไว้และขอเซารอนไปคุยต่อกันสองคนที่ห้อง คิริบินบอได้ถามเซารอนว่าแหวนนั้นมันใช้ได้ใช่ไหมเซารอนก็เลยตอบว่ามันใช้ได้ดีเลยแหละมันช่วยชีวิตเอลฟ์ทั้งหมดในมิดเดิลเอิร์ธทำให้ต้นไม้แห่งวิญญาณเอลฟ์กลับมามีชีวิตเป็นปกติมันไล่ความมืดชั่วร้ายออกไปได้ คลิบินบอเมื่อเขาได้ยินเช่นนั้นเขาก็ร้องไห้ด้วยความยินดีแหวนที่เขาสร้างมันช่วยชีวิตเพื่อนเอลฟ์ทุกๆคน ต่อจากนั้นฮาวบันหรือว่าเซารอนเขาก็ได้ถามลอร์ดคิริบินบอว่าพวกเราคือเพื่อนกันใช่ไหมท่านเชื่อใจและเปิดใจรับฟังคำพูดของข้าทุกอย่างใช่ไหมท่านลอร์ดคิริบินบอ คลิบินบอเขาก็เลยตอบว่าใช่ข้าคือเพื่อนของท่านข้าน่ะไว้ใจท่านฮาวบันก็เลยบอกว่าข้าน่ะไม่ใช่ทั้งกษัตริย์ข้าไม่ใช่ทั้งมนุษย์ข้าไม่ใช่เอลฟ์และข้าก็ไม่ใช่คนแคระข้าไม่ใช่อะไรที่อยู่ในโลกใบนี้เลยข้าคือผู้ส่งสารจากเทพวาลาเป็นผู้ที่ชี้ทางแก่ผู้ปราดเปรื่องเช่นท่านในอนาคตทั้งมนุษย์และคนแคระจะถูกทำลายและหายไปจากแผ่นดินข้าฮาวบันข้ามาขอท่านลอร์ดคิริบินบอให้ท่านช่วยตีแหวนแห่งมนุษย์ คิริบินบอเมื่อเขาได้ยินเช่นนั้นเขาก็แทบผงะแหวนของมนุษย์ท่านเป็นใครกันแน่หลังจากนั้นฮาวบันก็หายไปไฟทั้งห้องก็มืดดับพร้อมกับฮาวบันที่เดินออกมาจากเปลวไฟฮาวบันได้เฉลยต่อหน้าคิริบินบอว่าข้าคืออนันทาเจ้าแห่งของกำนันถึงเวลาที่พวกเราจะต้องมาทำภารกิจร่วมกันแล้ว ส่วนทางด้านกาลาเดียวเอลรอนก็ยอมออกเดินทางไปพร้อมกับเธอแล้วเพื่อไปหาคิริบินบองานนี้เอลรอนจะเป็นหัวหน้าทีม ส่วนทางด้านดูลินเขาก็ได้รับสารเชิญจากคิริบินบอให้มาที่เมืองเอเรกิออนของเขาแผนการของเซารอนเริ่มคืบคลานเข้ามาแล้วครับเพื่อนๆ